AI กับมนุษย์ อะไรคือขีดจำกัดที่ AI ยังก้าวข้ามไม่ได้ แม้ปัญญาประดิษฐ์ AI จะก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จนสามารถเอาชนะมนุษย์ในเกมที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งทำคะแนนได้เทียบเท่ามนุษย์ ในการทดสอบการรับรู้ต่างๆ แต่การตรวจสอบอย่างละเอียด เผยให้เห็นว่า AI ยังคงมีข้อจำกัดพื้นฐานที่ไม่อาจเทียบเคียงสติปัญญาของมนุษย์ได้ บทความนี้จะสำรวจความแตกต่างที่สำคัญ และเหตุผลเบื้องหลังข้อจำกัดเหล่านั้น เพื่อทำความเข้าใจถึงคุณค่าอันเป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์ที่ AI ยังคงไม่อาจแทนที่ได้ 1. AI ยังขาดหัวใจและความเข้าใจสังคม AI ยังคงประสบปัญหาอย่างมาก ในการเข้าใจสติปัญญาทางสังคมและอารมณ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ ขาดความเข้าใจบริบททางสังคมและอารมณ์ AI ไม่สามารถอ่านบรรยากาศ หรือทำความเข้าใจสถานการณ์ทางสังคมที่ละเอียดอ่อนได้ การประเมินของ AI มักจะกระจัดกระจายและไม่สอดคล้องกัน เนื่องจากโครงสร้างของมันถูกออกแบบมาเพื่อประมวลผลข้อมูลคงที่ ไม่ใช่พลวัตทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างสมองมนุษย์ นอกจากนี้ AI ยังเข้าใจการใช้ภาษาที่ละเอียดอ่อน เช่น การประชดประชัน การเสียดสี หรือสำนวนได้จำกัด เพราะมันขาดประสบการณ์ชีวิต และความเข้าใจทางวัฒนธรรม ที่ช่วยให้มนุษย์เข้าใจความหมายโดยนัยอย่างแท้จริง AI เพียงแต่เลียนแบบความเข้าใจได้ แต่ไม่ได้เข้าใจจากภายใน ความเห็นอกเห็นใจที่ผิวเผิน ผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่า ความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ เป็นทักษะเฉพาะของมนุษย์ AI สามารถวิเคราะห์สัญญาณทางอารมณ์ และจำลองการตอบสนองได้ แต่ความเข้าใจของมันยังคงผิวเผิน เพราะขาดประสบการณ์ส่วนตัว อารมณ์มนุษย์ซับซ้อนและละเอียดอ่อน ซึ่ง AI ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยจริง ๆ แม้มันจะสร้างคำที่สื่อถึงความรู้สึกได้ แต่นั่นก็เป็นเพียงการจำลองที่ถูกป้อนข้อมูลมาเท่านั้น ความสัมพันธ์ที่จำลอง แม้ AI จะโต้ตอบได้เหมือนเพื่อน แต่ก็มีความเสี่ยงที่ผู้ใช้อาจพึ่งพา AI มากเกินไปสำหรับการสนับสนุนทางอารมณ์ ซึ่งอาจทำให้ละเลยความสัมพันธ์ในโลกจริง และนำไปสู่การลดทอนความเป็นมนุษย์ของความสัมพันธ์ได้ 2. ความสามารถทางปัญญาที่ซับซ้อน เหนือกว่าการจดจำรูปแบบ นอกเหนือจากด้านอารมณ์แล้ว AI ยังมีข้อจำกัดที่สำคัญในด้านความสามารถทางปัญญาที่ซับซ้อน ที่ต้องการมากกว่าแค่การจดจำรูปแบบและการประมวลผลข้อมูล ขาดสามัญสำนึก AI ขาดความเข้าใจโดยกำเนิดเกี่ยวกับแนวคิดในชีวิตประจำวัน เช่น แม้จะรู้ว่าโลหะเมื่อร้อนจะขยายตัว มันอาจไม่สามารถอนุมานได้เอง ว่าการทำให้เย็นลง จะทำให้ปรากฏการณ์ย้อนกลับได้ หากไม่เคยถูกสอนมาก่อน ยานเลอคุณ นักวิจัย AI ระดับโลกถึงกับกล่าวว่า ระบบ AI ยังคงขาดสามัญสำนึกทั่วไปของแมว การขาดสามัญสำนึกนี้ทำให้ AI ไม่สามารถบรรลุความเป็นอิสระที่แท้จริงได้ ความคิดสร้างสรรค์ที่เลียนแบบ AI สามารถสร้างผลงานศิลปะได้ก็จริง แต่ผลงานของมันมักจะถูกตัดสินว่าด้อยกว่างานศิลปะที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างสม่ำเสมอ แม้มีคุณภาพเท่ากัน เพราะมนุษย์มอบจิตวิญญาณ เจตนา และประสบการณ์ชีวิตให้กับงานสร้างสรรค์ ซึ่ง AI ขาดไปโดยพื้นฐาน AI สร้างสรรค์โดยการผสมและประกอบรูปแบบจากข้อมูลที่มีอยู่ ไม่ใช่จากความคิดริเริ่ม การบั่นทอนการคิดเชิงวิพากษ์ การพึ่งพา AI มากเกินไป อาจนำไปสู่การถ่ายโอนภาระทางปัญญา คือการที่เรามอบหมายให้ AI คิดแทน ซึ่งบ่อนทำลายทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ของมนุษย์ โดยเฉพาะในคนรุ่นใหม่ เพราะลดโอกาสที่เราจะได้มีส่วนร่วมทางปัญญาอย่างลึกซึ้ง และการวิเคราะห์อิสระด้วยตนเอง การปรับตัวที่จำกัด AI มีความโดดเด่นในงานที่กำหนดโดยกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด แต่ไม่เก่งในการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรือสถานการณ์ใหม่ๆ มันพึ่งพาข้อมูลการฝึกอย่างมากทำให้จำกัดความสามารถในการสรุปและให้เหตุผลนอกเหนือจากความรู้ที่ถูกโปรแกรมไว้ ขาดสัญชาตญาณ แม้ AI จะเก่งในการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมาก และระบุแนวโน้มได้ แต่ขาดสัญชาตญาณโดยกำเนิดที่มนุษย์มี สัญชาตญาณช่วยให้มนุษย์ตัดสินใจได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แม้ข้อมูลไม่สมบูรณ์หรือคลุมเครือ ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ยังประสบปัญหาอย่างมากในสถานการณ์เช่นนี้ 3. พรมแดนทางปรัชญาและจริยธรรม จิตสำนึกการตระหนักรู้ในตนเอง และการให้เหตุผลเชิงจริยธรรม ยังคงเป็นสิ่งที่ AI ไม่สามารถเข้าถึงได้ ไม่มีจิตสำนึกที่แท้จริง ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่า ปัญญาประดิษฐ์ไม่มีจิตสำนึก ระบบ AI ในปัจจุบัน ขาดการตระหนักรู้ในตนเอง ประสบการณ์เชิงอัตวิสัย หรือการสะท้อนการดำรงอยู่ของตนเอง แม้ AI จะสร้างคำที่สื่อถึงความรู้สึกได้ แต่มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยจริง ๆ และนักวิจัยหลายคนเชื่อว่าจิตสำนึกนั้นเป็นชีวภาพโดยแท้จริง ซึ่งยาก หรือเป็นไปไม่ได้ที่จะจำลองด้วยซิลิคอน ขาดความเข้าใจทางจริยธรรม AI ไม่สามารถเข้าใจหรือเชื่อมโยงกับอารมณ์ของมนุษย์ได้โดยแท้จริง และไม่สามารถประยุกต์ใช้หลักการทางจริยธรรมได้โดยธรรมชาติ มันถูกโปรแกรมให้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทางจริยธรรม แต่ไม่มีจริยธรรมได้อย่างแท้จริง ในแบบที่มนุษย์เป็น อคติและความรับผิดชอบ AI ระบบ AI สืบทอดและขยายอคติที่มีอยู่ในข้อมูลการฝึก ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ยุติธรรมหรือการเลือกปฏิบัติ นอกจากนี้ อัลกอริทึม AI จำนวนมากยังเป็นกล่องดำที่กระบวนการตัดสินใจยากที่จะเข้าใจทำให้ยากที่จะกำหนดความรับผิดชอบเมื่อ AI ทำผิดพลาด ซึ่งสร้างช่องว่างที่ชัดเจนในกฎหมาย ความเสี่ยงด้านส่วนตัวและการบิดเบือน AI มักต้องการการเข้าถึงข้อมูลจำนวนมาก รวมทั้งข้อมูลส่วนตัวที่ละเอียดอ่อน และมีศักยภาพในการบิดเบือนทางอารมณ์ของกลุ่มเปราะบาง เพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่เหมาะสม แม้ AI จะมีความก้าวหน้าอย่างน่าทึ่ง แต่ก็ยังคงขาดความสามารถที่สำคัญของมนุษย์ในด้านสติปัญญา ทางสังคม และอารมณ์ ความสามารถทางปัญญาขั้นสูง จิตสำนึก และการให้เหตุผลเชิงจริยธรรมโดยธรรมชาติ ข้อจำกัดเหล่านี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของมนุษย์ และคุณลักษณะเฉพาะตัวของเราที่ AI ไม่สามารถเลียนแบบได้ อนาคตของ AI ควรเน้นไปที่ความร่วมมือ โดยที่ AI ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยที่ทรงพลัง ในการเสริมสร้างความสามารถของมนุษย์ แทนที่จะเข้ามาแทนที่ เราต้องมีการกำกับดูแลของมนุษย์อย่างต่อเนื่อง มีกรอบจริยธรรมและกฎระเบียบที่แข็งแกร่ง และส่งเสริมการศึกษาที่เน้นการคิดเชิงวิพากษ์ เพื่อเราสามารถใช้ประโยชน์จาก AI ได้อย่างชาญฉลาด ในขณะที่ยังคงรักษา และพัฒนาคุณลักษณะเฉพาะของมนุษย์ที่จำเป็นสำหรับโดเมนที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน การทำความเข้าใจข้อจำกัดเหล่านี้จะช่วยให้เราสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่มีส่วนร่วมเชิงบวก และยั่งยืนต่อสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบและสิ่งแวดล้อม เพื่อความเป็นอยู่ของสังคมและโลก